สวัสดีค่ะ เซลล์ซันมาจากร้านปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ วันนี้มาลงตู้ทึบให้สองคันเลยเนาะ สีเทาดำกับสีขาว สีเทาดำเป็นคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวมากับล้อเดิมนะคะ ISUZU D-MAX เครื่อง สามพัน นะ ตัวนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะคะ สีขาว โฉมหน้าของเขานะคะ ไฟตัดหมอก อ่า ตัวนี้ยังเป็นล้อเดิมอยู่นะคะ ลูกค้าแต่สามารถเลือกเป็นล้อแม็กได้นะ เลือกเป็นล้อแม็กได้มาดูภายในกันค่ะ ตัวนี้นะจะเป็นตัวปรับกระจกไฟฟ้าแล้วนะคะ คันนี้ก็เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะลูกค้า เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้ก็เป็นรถหกเกียร์นะคะ รถสวยนะคะ ยกให้ร้านเราเลยนะ รถสวยรถดีไม่น้อยสภาพดีเกรด A รถคัดเกรดให้นึกถึงปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ แถมแม็กใหม่ยางใหม่ให้ด้วยลูกค้าสามารถเลือกแม็กเลือกลายได้อีกนะคะ ไฟท้ายนะจ๊ะ มาดูเลขไมล์คันนี้กันบ้าง เลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน นะคะ ลูกค้า สี่หมื่นหกพัน ไมล์น้อยมากนะคะ ถ้ารถดีรถสวยไมล์น้อยนี่ยกให้ร้านเรายืนหนึ่งเลยนะคะ ตัวปรับกระจกไฟฟ้านะคะ ตัวปรับอัตโนมัติแล้วนะคะคันนี้ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ มีรับประกันเครื่องเกียร์ มีบริการหลังการขายให้นะคะ ลูกค้า คันนี้ราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ